ดิฉันเคยมีแฟนมาแล้วเมื่อหนึ่งปีกว่า เลิกไปเจอแฟนใหม่มาได้หกเดือนค่ะ อยากถามคุณหมอว่า เมื่อเรามีอะไรกับแฟนคนใหม่เนี่ย ดิฉันเนี่ยไม่เสร็จไม่ถึงจุดสุดยอดนะคะ ควรจะบอกเขาไหม ดิฉันไม่ได้บอกเขาว่าดิฉันเคยมีแฟนมาก่อน
จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องบอกว่ามีแฟนมาก่อนหรือว่ามีแฟนมาแล้วกี่คนกับเขาก็ได้นะเพราะมันไม่มันไม่ใช่ข้อมูลที่ที่เขาอยากรู้แล้วเขาก็ถามหรือว่าไม่ใช่ข้อมูลที่เขาจำเป็นต้องรู้
<laughs> ค่ะ
เอาเป็นว่า เราก็มาโฟกัสหรือว่า ให้ความใส่ใจกับความสัมพันธ์ณปัจจุบันตอนนี้ที่มีอยู่สิ่งที่หนูจะต้องทำคือกรุณาอย่าไปเทียบแฟนใหม่กับแฟนเก่า
อืม ค่ะ
อยู่กับปัจจุบันเพราะว่าปัจจุบันขณะนี้การแสดงความรักของเรากับแฟนของเราเนี่ยยังทำให้เราไปถึงความสุขที่เราอาจจะเคยเคยเหมือนเคยกินอาหารจานนี้แล้วมันฟินหนึ่งร้อยอ่ะ
อืม
ตอนนี้ก็กินก็ฟินแหละเพราะว่ารักอ่ะอยากกินแต่ว่ามันอาจจะฟินแค่ห้าสิบเรื่องพวกนี้คุยกับแฟนได้อาจจะเป็นหลังมีกิจกรรมเสร็จหรือว่าตอนที่เขาอารมณ์ดีแล้วก็บอกเขาได้อาจจะเริ่มจากถามเขาก่อนก็ได้ค่ะว่าเออตอนที่แบบเราแสดงความรักให้กันมีอันไหนไหมที่แบบเธอชอบอะไรเงี้ยเป็นการเขาเรียกว่าอ่ะถามก่อนว่าทำอะไรแล้วเขาจะรู้สึก
ค่ะ อืม ค่ะ อาๆๆ ๆ
happy มากขึ้นหรือว่าเขา happy ไหมแล้วเราก็ค่อยบอกไปว่าเออถ้าเป็นของเรานะฉันอยากให้เธอลองทำแบบนั้นแบบนี้ฉันน่าจะเออมีความสุขกับการแสดงความรักมากขึ้นเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะแล้วก็บอกได้เพียงแต่ว่าตอนบอกเนี่ย อันที่ห้ามเลยนะหมอห้ามเลยคือกรุณาอย่าไปเทียบ
อืม
ว่า เคยมีกับแฟนเก่าแล้วตอนนั้นอาจจะเคยถึงจุดสุดยอดแล้วมากับคนนี้แล้วไม่ถึงอันนี้ไม่ควร
ค่ะ
มันเป็นการที่แบบทำลายความรู้สึกของผู้ชายมากสื่อสารกันคุยกันว่าอ่ะเขาชอบให้เราดูแลเขาแบบไหนทำอะไรให้เขาบ้างแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็บอกเขาไปได้ว่าเออเนี่ยเราอยากให้เขาลองทำแบบนั้นแบบนี้ฉันชอบเวลาเธอจูบฉันตรงนั้นตรงนี้อะไรก็ว่าไปนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะได้มีความสุขทั้งคู่เนาะ
รักคืออะไร